ตอบแทนข่อยแน่นาบ่คือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธ
ไม่ได้เจ็บอะไรเจ็บ คู่ละ800
ที่ก็เลยแน่นอน
โอ้ถ้าเบรกทีนึงก็ต้องลงมาจี้อย่างเงี้ยพี่
นี่ คือมันต่อ
อ๋อยังต่อไม่สมบูรณ์นะเพื่อนดูไฟท้ายเลย โคตรเท่อะแต่ดูเหมือนเก่าแล้วเขาใส่ถุงไอ้ใส่ถุงไว้ไม่แกะ กลัวมันเก่าใช่ไหมอ๋อไฟเบรกมันสวยอยู่ แต่มัดถ้าใส่หางโอเคอยู่เดี๋ยววันนี้พาไปดูเจ้าฮีโน่320นะคะนู่น เดี๋ยวพาเดินไปดู อ่ะนี่นะครับพามาดูเจ้าฮีโน่320ตัวนี้แปลงหน้ามานะครับเป็นตัว แปลงหน้าคล้ายๆเป็นตัว344เป็นตัวซีรีส์นะครับแต่ไม่มีโลโก้นะไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบใส โดดเด่นขึ้นมาแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบไทเทนะครับเป็นกระจก ก็เป็นกระจก ตัวจอตัว J เป็นกระจกตัว J นะประมาณนี้ขากระจกเปลี่ยนเป็นขากระจกเลด เนี่ยถ้า ดูดีมันก็จะมี สติ๊กเกอร์เก่าอยู่เมกา FM มันจะเป็นฮีโน่320ตัวคันเร่งสายนะแต่เขาแปลงหน้าให้มันดูสวยนะมันก็จะออกมาประมาณนี้เลย สวยเนาะ คันข้างหลังนู่นนะซีรีส์แท้นะเหมือนกันเลยนะ นี่ มีบังฝุ่นข้างหน้านะครับ สังกัด เสียพงดูแลอยู่นะคะนี่เป็นกระทะขาวเนาะตอนนี้เป็นกระทะขาว พี่พงเขาดูแลอยู่ เป็นหาง ลากหางก้างนะครับลากหางก้าง เดี๋ยวผมจะถามแกนะโอ้แกทำล้อขาวหมดเลยวันนี้ก็เปื้อนมอมๆหน่อยเดี๋ยวมาดูด้านท้ายบ้านท้ายสักหน่อย บ้านท้ายก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้เดินไม่ได้นะ แกบอกว่าไฟเต็มเลยนะ แต่ไม่น่าจะได้เปิดตัวนี้แกลากตู้เอเวอร์กรีนมานะครับวันนี้เราอยู่ที่อรัญญประเทศนะครับ แถวโรงเกลือ พอดีมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ ผมมาลงของอยู่โกดังโน้นนะมีคลิปลงอยู่ นี่ ก็จะเป็นกระทะขาวโคตรแต่ด่วนปากเดียว ปากเดียวก็ดังแล้ว นี่ เสน่ห์ของฮีโน่นะครับ หน้ามันสวย ถ้าเป็นตัว320แท้ตัวนี้มันจะเป็น ออกสีทองทองหน่อยแล้วโลโก้มันจะเป็นสีทองเนาะ ถ้าเป็นแปลงมาแล้วตอนนี้ เป็นลากตู้เอเวอร์กรีนโอ้ท่อ ตัวนี้น่าจะประมาณ8 นิ้ว คร่าวๆนะประมาณ8 นิ้ว เสียงน่าจะกำลังหอนเลย โอ้นี่เขาติดไฟมาใหม่นี่ที่พี่แกบอกว่าพี่พงษ์แกบอกว่าจะเปิดให้ดูนะ มันมองไม่เห็นหรอกกลางวันอะ ท่อสวย เป็นฮีโน่320นะครับแปลงฮีโน่เมกา320แปลงหน้าพี่มันหอนไหมมันปู้ไหมท่อเนี่ย
ไม่
อ๋อท่อธรรมดาไฟดังธรรมดาไม่ได้ตีกลวยใช่ไหม ไฟเลี้ยวอย่างนี้เขาเรียกไฟเลี้ยวอะไรพี่แบบไฟแบบนี้ ไฟเลี้ยวใสเหรอทำไม
ใช่ครับไฟเลี้ยวแต่ง
ไฟเลี้ยวแบบของแต่งเนาะ ข้างในเขาได้แต่งอะไรไหมพี่
ไหนเก๋งนะ
ภายในเดิม
ก็นิดหน่อยพวงมาลัย
ๆอ๋อพวงอะไร
ไอ้ครอบเกียร์
พวงมาลัยครอบเกียร์ ฟิล์มมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ฟิล์ม
80นะ
ข้างๆ80ข้างหน้าน่าจะ60เนาะ
ครับ
แล้วพี่มองชัดไหม
ครับ
แต่มองคือมองข้างนอกมองไม่เห็นคนข้างในเลย สวยแล้วให้บอกพี่ติดไฟอะไรพี่ ใช่ราวข้างนี่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อติดมากี่หลอด พี่ลองเปิดสักหน่อยก็ได้ไหนๆก็ได้มันไม่เห็น
มองเห็น
อ๋อสีม่วงก็สวยอยู่ พี่ติดกี่อัน
นี่ซุ้มล้อข้างหน้า บนหลังคาปิดสี เป็นสีน้ำเงิน
ซุ้มล้อติดยังไง
นั่นแหละ ก้มไปจะเห็น
อ๋อข้างบน อ๋อ
ข้างหลัง
ข้างหน้ามีไหมข้างหน้า
หน้ามีสองหลอด
แต่บังฝุ่นบัง <laughs> นี่ด้านในก็ค่อนข้างสะอาดใช่ไหมครับมี
ต้องมองข้างหน้า
ปกพวงมาลัยนะครับมีเกียร์ต่อด้ามนะครับ ประมาณนี้ลายไม้ด้วยนะ นี่เราสามสูลายไม้เดิม โอ้สะอาด อ๋อนี่ไงข้างหน้าแกก็จะติด ของแกชอบโทนสีม่วงหมดเลย ถ้ากลางคืนนี่ยังแจ่มเลยเนาะ
ก็ พอได้ นี่344
อ๋อคันที่มาลงของด้วยกันนะมืดจนพี่เปิดแสงสว่างหน่อย จะถ่ายเข้ากล้องคือทีมงานเดียวกับพี่
ใช่ ยังมืดเหมือนเดิม
ไม่เห็น พี่แคปส่งให้หน่อย อ๋อทีมกันเดียวกันแล้วเขาลงของเสร็จเขาก็ออกไปเลยที่เขาไม่ได้มาเลย ได้มาค่อยถ่ายวันหลังก็ได้ที่จอดลานเดียวกันนะ
ขึ้นของต่อมั้งก็ขึ้นของต่อ
อ๋อขึ้นของต่อ
บริษัทเดียวกันเลย เดียวกันกับฟูโซ่ด้วยนะ
อันนี้พี่รับตู้มาแต่ไหน เอเวอร์กินเนี่ย
ท่าเรือของเตย
อ๋อรับทะเลของเตยแล้วพี่คืนไหนนี่ซีเอสป่ะ
CDS ม15 ทดสอบให้มัน
อันนี้พี่พงษ์เดินทางมาตอนไหนก่อนเที่ยงคืนหรือหลังเที่ยงคืน
มาแต่2 ทุ่ม
อ๋อมาสองทุ่ม
มานอนปั๊มไอ้เขาหินซ้อน
อ๋อของพี่มากี่ตู้ถึงยังไม่ได้ลงเนี่ยมีกี่คิว
สอง
สองคิวอ๋อคันโน้นเสร็จก็ได้ลง
กันแรก3 4นะ
มานอนแล้วก็เช้าค่อยเข้ามาปกติพี่มาบ่อยไหมผมมาร้านครั้งแรกนี่
เดือนนึงก็ เที่ยวสองเที่ยวอ่ะ
อ๋อแปลว่ารู้จักอยู่
มันสับเปลี่ยนกันมา
มันนอนในโกดังอย่างนี้ได้ปะ
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้เนาะ
ต้องนอนปั๊มแถวปั๊มแล้ว
ดีกว่า อันนี้
ปั๊มสระแก้วปตทสระแก้วแล้วค่อยตื่นมาตอน6 โมงเนี้ย
อย่างนั้นดีกว่าตัวนี้มันเป็นฮีโน่320มันแปลงหน้าแล้วคันเร่งมันเป็นคันเร่งสายปะเขาเรียก
เร่งสาย
เกียร์มันเป็นอะไรเกียร์
เกียร์ ZF
อาที่ดิดตบซ้ายขวาเหมือน36เนาะ อ๋อแล้วกำลังเขาเป็นไงบ้างพี่
แรงอันนี้แรง
แรงแรงใช่ไหม
แรง
วิ่ง มันวิ่งไอ มันมี GPS มันมีไมค์ไหมไมค์มีไหม
อันนี้ไม่มีไม่
ไมค์ตาย
มีแต่วัดรอบ
เอาจะถามว่ามันวิ่งปกติพี่ใช้ความเร็วเท่าไหร่ประมาณ80ป่ะ70 60ป่ะ
ไม่รู้ว่าประมาณ
ของผมนี่ถ้าลง
1,400 1,500 1,500
อ๋อดูว่ารอบ1,500ถ้าเครื่อง 320ถ้าเครื่อง320วัดรอบขึ้นที่1,500อยู่ประมาณวิ่งประมาณ70
ไม่ถึง 1,500 75
ประมาณนั้นแหละ
65ประมาณ65 75
แต่ของผมถ้า1,500รอบนี่80เดี๋ยวเราจะมาเจอกับคู่หูพี่พงษ์นะครับ อีกคันนึงจะเป็นฮีโน่ซีรีส์500 ตัว344แท้ๆเลยนะครับ จะเป็นตัวแรกๆเลยโฉมแรกๆที่ปวกไอปีกหมวกกว้างๆนะครับ เดี๋ยวพี่พงษ์แกจะ เอารถไปลงของยังไงฝากเพื่อนๆรับชมต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวลงให้ชมกับเจ้าฮีโน่344เดี๋ยวพี่แกเอามาจอดให้เราถ่ายอีกคันนึงนะ เป็นคลิป คู่หูเลยวันนี้
ปั๊มนี้หรือเปล่า
น่าจะเมียนรีวาได้มานี่ส่งมาให้ เรื่องเตรบ่
บ้านดูเหมือนจะ
มากู้
อะไรเนี่ย
วิลุกัดคูซ้ำกันไหน
กู้มา
งั้นมาตอนนี้กี่ทำมันว่ามากู้ปรำร้อยบ่
ยี่ทอเลย
ปรำร้อยหรือปรำใบร้อยปรำใบร้อยมากู้ปรำใบร้อย คู่ละ800โอ้ ไปถ่ายหรือจอดไปถ่ายบ่ <laughs>
อายก
สงวนพงษ์บ่
เท ฝ่ายเสียบ้าง ที่รถกับทีมงานสมุนพงษ์อย่างนี้ คือด่าตอนปีเสาร์ วิเลียงตัวดอยมั้ง
สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะวันนี้พามาดูซีรีส์500 344ตัวนี้จะเป็นตัว หมวกปีกใหญ่ตัวสุดท้ายที่จะเปลี่ยนรูปแบบหมวกเนาะประมาณปีไหนพี่ ปีมันอะ
นี่ไม่
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อออสครับ
อ๋อพี่ออสนะครับพาดูคันที่พี่ออสดูแลอยู่คันนี้มันเป็นของสังกัดบริษัทอะไรพี่
จุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์ ของแกติดเป็นสติกเกอร์สังกัดของสงวนพงษ์เนาะวิ่งร่วมกันอยู่แต่จริงๆแกเป็นบริษัทอะไรนะพี่
จุฬาภรณ์
จุฬาภรณ์
ทหารก็เป็นจุฬาภรณ์
จำปีมันได้ไหม
ปีจำไม่ได้สี่
ประมาณปี448
47 48แล้ว
อันนี้ใครรู้ลองคอมเมนต์มาหน่อยตัวนี้เป็นหน้าแท้เลยนะครับหน้าแท้ฮีโน่ซีรีส์500แต่มันเป็นโฉม จะเป็นซีรีส์ ไอ้พี่ปกติตรงนี้มันจะเป็นสีเทาปะ
ไม่ครับ
ขาวเลย อ๋อมันจะเป็นตัวเทามาก่อนตัวขาวน่าจะเป็นตัวที่สอง
ใช่เป็นตัวเทาก่อนแล้วทีนี้ก็ไปสีมา
อ๋อ สกัดเขาก็ เท่าแก่เขาชอบบางฝุ่นหน้าอย่างเงี้ยเหรอ ติดทุกคันเลย <laughs> จะเป็นซีรีส์500นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกขากระจกตัวจอแล้วก็ของเขาก็จะมีครอบกระทะ ครอบกระทะพี่โดนคู่เท่าไหร่
ตอนที่เขาใส่มาคู่ละ500ครับ
ประมาณคู่ละ500แต่เดี๋ยวนี้น่าจะ800มั้ง ผมเคยเห็น ประมาณคู่ละ
ถ้าวีไลน์ก็น่าจะแพงขึ้นหน่อยครับ
อ๋อติดไฟมาใหม่ไฟสีอะไรพี่
สีเขียวครับ เขียวทั้งคันครับ
เดี๋ยวทั้งคัน เดี๋ยวผมดูหางกัน อ๋อบางฝุ่นท้ายก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์แป๊บหนึ่ง ดูรอบหนึ่งก่อนของแกก็จะมานี่เป็นลากหางก้างนะครับเป็นหางพนัด นี่ บางหุ่นท้ายแกยังไม่ได้จัดนะต้องจัดซะหน่อยแล้ว นี่ ไฟเลี้ยวสวยจนไฟท้ายสวยจน โหดูไฟท้ายพี่เลย ไฟท้าย โอ้แต่ด่วน พี่แต่ด่วนของที่ไหนนี่ พี่แต่ด่วนของงานของใคร
แต่ด่วนผมซื้อก็ม19ไม่ได้โมไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ สมมติ19ราคาเท่าไหร่
ราคามัน2,000 2,300
แต่เขาทำสีให้ไงเหรอ
ขับสีมางี้เลยครับ
สวยอยู่ พี่วันจะเอาอะไรเขาถอดเอาอะไรถอดเอาไฟท้ายไหม ไฟท้ายสวยจน วันมือไฟท้ายให้
บังล้อจะขโมยบังล้อหน่อย บางโลเนี่ยตอนปี10 ปีกว่าแล้วไม่ได้ไปใต้
เขาเรียกว่าซุ้มล้อพี่เรียกกระบังล้อ
เออก็เลย
ห้ามขเมรเลยซุ้ม
ซับใหม่ ถ้าว่าจะได้ไปไหม
เขาเรียกว่าข้อปิดถ้าเอาจริงๆเขาเรียกว่าอะไรวะล้อแม็กอะ
ฝาครอบล้อ
<laughs> ฝาครอบล้อฝาครอบล้อ
ครอบล้อ ถ้า เดี๋ยวว่าเรียก กำบังล้อ
กระบังล้อใช่ไหม ยื่นก็น่าจะ10 เซนได้ แต่ยังไม่เกินตัวรถนะกระจกยังไม่เกิน ก็จะมีไฟหลอด
ดี
ตัวนี้ก็คือไฟพี่ต่อกับไฟอะไร
ไอ้ตัวนี้ไฟหรี่ครับ
อ๋อต่อไฟรี
พอจะเปิดไฟแต่งปุ๊บไฟนี้ติดไฟหน้าติด
อ๋อ
หมดเลย
สีขาว เขียวข้างล่างนั่นคือเขียวเขียวทั้งคันเลยเนาะ ไอ้อย่างเงี้ยไอ้ที่ปัดน้ำฝนอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรผีเสื้อเหรอ ใช่ไหม
ปีกผีเสื้อเหรอ
ปีกผีเสื้อ จะเป็นซีรีส์แท้เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอเข้ากล้องหน่อยไอเนี้ย พี่มาลงของพี่อรัน
ครับ
อ๋อแล้วเห็นบอกว่ามีงานต่อไปขึ้นไปไหน
ไอ้เขายังไม่แจ้งเลย
อ๋อเขายังไม่แจ้งรอขึ้นแต่รู้ว่าไปใต้
ครับ
อ๋อขึ้นไปแล้วเขาจะลงของวันไหนด่วนไหมหรือไปสบายสบาย
ยังอันนี้เท่าแก่ยังไม่ชัวร์เลยครับว่าจะได้ไป
อ๋อยังไม่ชัวร์รอดูก่อนนี่คือพี่จอดรอดูก่อนใช่ไหม แล้วเมื่อคืนของพี่รับตู้ที่ไหนคลองเตยปะ
คลองเตยครับ
แล้วพี่วิ่งมาถึงในกี่โมงรับตอนไหนก่อนหรือหลัง
รับไปก่อนเที่ยงคืน
ก่อนเที่ยงคืนมาถึงกี่โมงเนี่ย
ผมมาจอดนอนอยู่ไอ้เขาซอสมาถึงนี่เช้าครับ
คิวแรก อ๋อเหมือนกัน อ๋อเหมือนกันจอดนอนเหมือนกันก็จะ
ไม่ได้ด่วน เขานัดลง8 โมงเราก็มาเรื่อยๆครับ
ตัวนี้ข้างในเขามี modify อะไรหรือว่าเดิมอ๋อเดิมๆ
ไม่มีครับเดิม
ตัวนี้มันเป็นคันเร่งสายแล้วเนาะ
ๆไฟฟ้า
ตัวซีรีส์คันเร่งไฟฟ้าพูดผิดตัวนั้นนะมันเป็นคันเร่งสายแล้วเป็นคันไฟฟ้าอ๋อฟิล์มหน้าพี่เท่าไหร่เนี่ย
ฟิล์มหน้ามืดอยู่นะ
ประมาณ40
ถ้ามองจากข้างในไปข้างนอกมันจะมองชัดอยู่แต่ว่าถ้ามองจากข้างนอกเข้าข้างในมองไม่เห็น
โอ้พี่มีตัวนี้ด้วยเนี่ยที่กันรองเท้าร่วง
ครับ การรองเท้าร่วง
ก็สะอาดโอ้พี่แกดูแลรถสะอาดสะอาด เกียร์เป็นเต่ากระต่ายไหม
ครับเกียร์ตกซ้ายขวาผลักเกียร์ผลักซ้ายขวา
อ๋อ เบรกยังเป็นเบรกสายอยู่ตัวนี้ พี่ดูแลรถสะอาดจน <laughs> เขาขันมาไตรเป็นตาได้ละที่เนาะ
เหยียบเมื่อกี้
อ๋อเขาเห็นดูสะอาด พี่เป็นคนที่ไหนอะเห็นพูดภาษา
ผมคนสุรินทร์ครับ
อ๋อสุรินทร์อยู่อำเภออะไร
อำเภอปราสาทครับ
อ๋ออำเภอปราสาทบ้านอะไรผมมีเพื่อนอยู่อำเภอปราสาท
บ้านที่มนอ่ะ
สตมน
บ้านเดียวกับคนขับสามยี่นะ น้องที่ขับสามยี่อ่ะ
อ๋อแล้วเป็นอะไรกับไอ้พัด
เป็น
รู้จักกัน
บ้านเดียวกันครับ
อ๋อบ้านเดียวกันอ๋อเสียพัด
บ้านเดียวกัน
โอเคนะครับเดี๋ยวให้พี่แกพักผ่อนนะครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าฮีโน่ซีรีส์500ตัวนี้เป็นหน้าแท้นะเป็นหมวกปีกใหญ่นะเป็น หมวกตัวเนี้ยเป็นตัวสุดท้ายแล้วแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหมวกปีกเล็กนะที่เราเห็นกันเนาะตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะปีกมันจะใหญ่กว้างมากเลยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ขอคนละ1ไลค์ก็แล้วกันนะครับ เจอพี่ก็กดสามช่าให้เลยพี่ก็จัดไฟสีเขียวมาเต็มเลยนะแต่ว่าเจอกลางวันก็ไม่ได้เปิดไฟให้ดูนะเจอกันที่อารันนะสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้า สุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับกับตู้เอเวอร์กรีน บ้านเลยให้ ครับโชคดีครับ ขับช้าๆอย่าให้ใครแซง <laughs> วัยรุ่นสุรินทร์เนาะ